สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกบวกนกเป็นนกนกแล้วก็เพจวาดรูปการ์ตูนด้วยนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ย มา มาถึงช่วงคลิปนี้เนี่ยเป็นช่วง ฝึกฝึกวาดไปด้วยกันนะครับผมนะฮะ ทีนี้ สิ่งที่เราจะมาฝึกวาดกันเนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวนี้ กระดูกตัวนี้ก่อนซึ่งผมได้วาดไว้แล้วแล้วก็ร่างเส้นบางๆไว้แล้วเพราะเพื่อจะได้ รวดเร็วแล้วก็กระชับเข้าใจได้ง่ายนะครับผมจะได้ใช้เวลาไม่มากสักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ ทีนี้วิธีการวาดสะโพกเนี่ยทีนี้ผมอยากให้เพื่อนๆมารู้จัก กระดูก ตัวนี้ก่อนนะครับกระดูกตัวนี้ กระดูกตัวนี้เนี่ยครับผมนะฮะมันมีชื่อว่ากระดูกปีกสะโพกหรือว่ากระดูกไฮเลียมนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมนะตัวนี้เลยนะฮะ กระดูกนะฮะ ปีกสะโพกหรือว่า กระดูกไฮเลียมนะครับตัวนี้นะครับผมนะฮะเป็นกระดูกเชิงกรานนะครับผมนะฮะเป็นกระดูกของกระดูกเชิงกรานเออใช่นะครับผมนะฮะ คือไอกระดูกตัว ตัวนี้เนี่ยเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงเนี่ยเดี๋ยว ตอนเราล่างเนี่ยเราจะเริ่มเข้าใจนะครับว่ากระดูกตัวนี้มันก็มีผลต่อการวาด สะโพกให้สวยงามนะครับผมนะฮะ ทีนี้เรามาดู วิธีการวาดสะโพกนะครับผมนะ อ่ะทีนี้มันจะมีวิธีการร่างนะครับผมวิธีการร่างสะโพกนะครับผม ผมจะร่างเป็นรูปแบบนี้ก่อนนะฮะ นี่นะครับ เป็นรูปแบบนี้ อ่า คล้ายๆเหมือนประมาณว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรนะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวอ่ะอ่าผม ไม่ดิเขาเรียกอะไรนะ อ่าเรียกห้าเหลี่ยมนะห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยม นะฮะบางที นะผมพอเราวาดรูปห้าเหลี่ยมเนี่ยมันจะทำให้เราขึ้นโครงได้ง่ายนะครับผมนะฮะพอเราวาดรูปห้าเหลี่ยมแล้วเนี่ย เห็นเห็นเห็นหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะขอโฟกัสโอเคนะครับ หลังจากเราวาดรูปห้าเหลี่ยมนะฮะ นี่ครับ หลังจากเราวาด เราร่างไว้บางๆนะครับ นี่ครับ พอเราวาดรูปห้าไอตัวห้าเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ มันก็จะเริ่มมองเห็นเป็น ตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมของ สะโพกนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราจะล่างช่วงขาลงมานะครับผมช่วงขาเราจะล่าง ประมาณว่า แบบนี้นะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับ คนนะครับว่าชอบจะชอบร่างแบบไหนนะฮะ อ่าเหมือนเหมือนเหมือนเป็นกระดูกนะครับผมเหมือนเป็นกระดูกเราร่างไว้ก่อน นะฮะ อ่า นี่ครับ พอเราร่างร่างจนพอประมาณว่าเราเข้าใจแล้วนะครับผมนะทีนี้เราก็เริ่มใส่ใส่เส้น นะฮะใส่เส้น นะครับโอเคนะฮะ หลังจากนั้น วิธีการวาดหรือวิธีการร่างเนี่ยเราร่างเสร็จแล้วหลังนี้เราก็จะใส่เส้นนะครับใส่เส้น นะ ไอกระดูกไฮเลียมที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นี้เนี่ยครับผมนะ มัน มันจะมีผลต่อตรงนี้ฮะนี่นี่ครับ กระดูกไฮเลียมมันจะนูนอย่างนี้ นี่ครับ นะ นี่ครับปกติกระดูกไฮเลียมจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็ วาดลงมามาเป็นนี้ นะฮะ กระดูกไฮเลียมจะเป็นนี้ นะฮะนี่ นะแล้วตรงนี้เป็นกระดูก กระดูกหลังช่วง L นะฮะขึ้นไปนะ นะมันจะมีสองฝั่งนะฮะ นี่ครับ นะฮะ ผมจะร่างไอตัวกระดูกไฮเลียมให้พอดูเข้าใจนะครับไม่ให้ให้ให้แค่เข้าใจนะ นะฮะ อ่า เราก็จะเห็นอ่ากระดูกไฮเลียมนะครับผมซึ่งโผล่มาตรงนี้เพราะนั้น รอยนูนของตรงนี้นะครับนี่นี่ นี่ครับ แล้วก็ช่วงเอว นี่ครับมันก็จะนูนนะครับผมแล้วพอมาถึงช่วงสะโพกก่อนที่เราจะลงมาขาเนี่ยเราก็จะวาด ลงมาแบบนี้ฮะ นี่ครับ อ่า นะฮะ ก็จะวาดลงมาตรงตาม นี่อันนี้เป็น ต้นขาบนนะครับผมซึ่งตรงนี้เราร่างกระดูกไว้แล้วนะครับเนี่ยกระดูกปกติมันจะเป็นกระดูกเป็นกระดูกรูปหัวค้อนนะฮะ เป็นกระดูกรูปหัวค้อนที่เชื่อมต่อกับกระดูก เชิงกรานนะฮะอุ้งเชิงกรานข้างล่างโดยส่วนล่างอ่านะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ วิธีการที่เราจะวาด อ่าไอตรงเนี้ยนะเขาเรียกอะไรนะสามเหลี่ยมอ่าพูดง่ายๆเลขสามเหลี่ยม นะโอเค สามเหลี่ยมนะ เราก็จะวาดสามเหลี่ยมตรงเนี้ยโดยใส่เกงในนะครับผมนะ แล้วก็วาดตามที่เราร่างไว้นะครับเนี่ย แต่กางเกงในเนี่ยมันจะมาเกาะตรงตรงรอยหยักของกระดูกไฮเลียมพอดีนะฮะ นี่ครับ อันนี้เราก็จะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันต้องตัวบน นี่นะครับ มันมันตรงสามเหลี่ยมนี้เราก็วาดเป็นกางเกงในนะครับ เพื่อ นะปกปิดไว้นะครับมัน นะครับมันจะได้ออกมาเซ็กซี่เพราะว่า กางเกงในตรงขอบกางเกงในจะมามามาเกาะช่วงนี้พอดีนะฮะ เอาละเสร็จแล้วต้นขาด้านใน ต้นขาด้านในนี้เราจะวาดแบบนี้ฮะ นะ ในมุมมองของที่มันยืนตรงนะ นี่ครับ เอาละทีนี้มันจะเริ่มมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับผมนะ แล้วก็กระดูกไฮเลียมฝั่งขวานะครับเราก็จะวาดเหมือนกับฝั่งนู้นนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ มันจะมี รอยนูนของกระดูกไฮเลียมนี่คือกระดูกไฮเลียมตรงนี้นะฮะเพราะว่าพอมาถึงตรงนี้เนี่ยมัน มันจะมีรอยหยักนะครับผมนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นกล้ามเนื้อของสะโพกจนมาถึงกล้ามเนื้อต้นขา นะครับ นะครับผม ก็จะเห็นเป็นรอยหยักออกมานะครับแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อสะโพกนะฮะ อ่า เสร็จแล้วเรามาดูต้นขาด้านในซึ่งต้นขาด้านในเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อที่เขาเรียกอะไรนะมันจะโยกออกด้านข้างสักนิดนึงนะฮะ มันจะเป็นแบบนี้ฮะ นี่ ครับพอมาถึงขาท่อนล่างมันจะเรียวตามกระดูกนะฮะ นี่ครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมนะ เสร็จแล้วเรามาดูตัว สามเหลี่ยมนะครับตรงนี้เราจะใส่ เป็นกางเกงในให้เขาเหมือนเดิมครับตัวเส้นเส้นเส้นตัวนี้มันจะ ประเมินให้ให้เห็นว่าเรา จะวาดกางเกงใน นะครับได้ง่ายขึ้นนะฮะ นี่ครับ โอเค นะฮะ หลังจากนั้น ให้เราวาดไอ้ กางเกงในจากข้างบนให้ ย้อยลงมาเนี่ยตามเนี่ย นะครับ นี่ฮะ กางเกงในนะครับกางเกงในเราต้องใส่กางเกงในให้เขาด้วยนะ <laughs> นะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงสะดือนะครับสะดือสะดือกับกระดูกไฮเลียมเนี่ยจะอยู่ ประมาณ เขาเรียกอะไรสะดือจะอยู่เหนือกับกระดูกไฮเลียมนิดหนึ่งนะนี่คือกระดูกไฮเลียมกระดูกไฮเลียมจะอยู่สองฝั่งนี้แล้วสะดือเราจะใส่ตรงนี้ฮะ นี่ครับ โอเคนะครับผม ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องขา ขาท่อนล่างตรงช่วงหัวเข่านะครับผมถ้าเกิดเป็นของผู้หญิงเนี่ยถ้ายืนชิดขาและหัวเข่าหันเข้าหากัน มันจะ เขาเรียกอะไรนะ ช่วงเนี้ยข้อต่อของหัวเข่าเนี่ย นี่ครับ ข้อต่อของหัวเข่าโอเค ตรงนี้เราเรียกว่าสะบ้านะสะบ้าจะมีกระดูก ตรงนี้นะครับ กับกระดูกตัวด้านล่าง นะฮะ สองตัวนะครับผมมาชนกันนะครับผมเป็นเป็นจอยหรือเป็นข้อต่อนะฮะ ทีนี้ มันจะวาดมา อย่างเงี้ย นี่ครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วพอมาถึงตรงกระดูกอ่าเขาเรียกอะไรนะกระดูกหน้าแข้งหรือกระดูกทิเบียเนี่ย ตรงช่วงหน้าขาเนี่ย มันก็จะ เป็นเส้นตรงประมาณหนึ่งไม่ถึงกับนูนมากนะผมถ้า ผู้หญิงที่ไม่ถ้าใช้ขามากก็จะมีกล้ามเนื้อขึ้นมาด้วยนะ แล้วกระดูกช่วงน่องเอ้ยไม่ใช่กระดูก <laughs> เป็นกล้ามเนื้อที่ต่อจาก ข้อพับด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีน่องหน่อยนะฮะ อ่า โอเคนะครับผมนะก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับผมเราจะวาดเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับแต่เข่าข้างนี้ มันจะมันจะเขาเรียกอะไรนะมันจะหันมา ชิดฝั่งนี้เหมือนกันนะครับผมนะฮะ นี่ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้วาดไล่ลงมาเหมือนตัวนี้เลยนะครับนะฮะ นี่ครับ นะก็เทียบเทียบกับกระดูกที่เบียร์ตัวนี้ฮะ อ่าเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ด้านหลังเราก็จะวาดเหมือนกันนะครับผมนะฮะ อ่า นะครับผมทีนี้มันก็จะเริ่มออกมาเป็นรูปร่างอย่างที่เพื่อนๆได้ได้เห็นนะครับผมนะฮะทีนี้พอเราวาดสะโพกที่มีรอยหยักเนี่ยมันก็จะทำให้มีสัดส่วนได้สวยมากขึ้นนะครับผมนะบางคนเขาจะวาด แบบ ไม่มีรอยหยักของตัวกระดูกทิเบียนะครับผมนะทีนี้วิธีการวาดเนี่ยเราก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับผมนะ ถ้า ถ้าเพื่อนๆยังยังเหมือนเหมือนยังดูไม่เข้าใจเนี่ย เราสามารถใส่เส้นสามมิติไปได้นะครับผมนะฮะแต่ตัวนี้เราจะใส่โครงไว้นะครับผมโครงของมันนะ เพื่อให้ ดูเข้าใจได้ง่ายนะครับผมนะ อ่า อ่านะครับผม นะฮะกระดูกทิเบียคือตัวนี้นะฮะไม่ใช่กระดูกทิเบียกระดูกไฮเลียมพูดผิดพูดผิด นะครับกระดูกไฮเลียมนะครับเขียนไว้ นะฮะ นี่ครับ กระดูกไฮเลียม อ่า นะครับ มันจะมีรอยหยักเพิ่มจากตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยอ่านะครับผมเป็นทั้งสองข้างเลยนะครับผมนะฮะโอเคนะฮะทีนี้เรามาดู อีกมุมมองหนึ่งนะครับผมนะฮะวิธีการวาดนะครับผม เราจะใส่เป็นรูปคล้ายๆแบบเมื่อกี้นี้แต่ว่าเป็นมุมตะแคงนะครับผม แบบนี้ฮะ นี่ครับ โอเคนะ มองเห็นเนาะ ขอดูหน่อยอ่าโอเค นะครับ อ่าทีนี้มาดูนะ นี่ครับ แบบนี้นะ นะครับ แล้วก็ ตัวฉากที่ขึ้นของมันนี่มันจะจะเอียงเอียงขึ้นไปตรงนู้นนะก็เอียงขึ้นไปตรงนู้น จริงมันต้องสูงกว่านี้หน่อยหนึ่ง อ่าโอเคนะครับ แล้วขึ้น แบบนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะหรือว่าจะต่อจากนี้ก็ได้เพราะว่าจากจากตรงนี้จะขึ้นไปจะเป็นช่วงลำตัวช่วงอก นะครับผมแล้วก็จะมีกระดูก ตัวซี่โครงจากตรงนี้ อ่ะตรงนั้นเราไม่พูดถึงกัน เราพูดถึงวิธีการวาดของมันนะครับผม ทีนี้ พอเราเข้าใจเรื่อง ช่วงโครงขาเรื่องนี้เสร็จแล้ววิธีการวาด ตัวนี้เมื่อเราขึ้นโครงสามเหลี่ยมเสร็จแล้วนะครับผมนะฮะ ผมก็จะใส่ตาม ความถนัดของตัวเองเข้าไปนะครับผมนะ โอเค อันนี้เป็นต้นขานะครับผมนะฮะ เสร็จแล้ว หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วเนี่ยทีนี้เรามาพูดถึง เรากระดูกไฮเลียมเนี่ยมันก็จะอยู่ช่วงนี้นะฮะ ช่วงนี้นี่ นะครับผมมันจะอยู่ในช่วงตรงที่เราวาดเป็นมุมของมันไว้เนี่ยนะฮะเนี่ย นะฮะ อ่ะทีนี้ เราก็จะวาดตาม มันก็จะมีรอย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 หยักของมันของมันขึ้นไปอย่างนี้ นะฮะ อ่ นะครับ สังเกตว่าตรงช่วงกระดูกไฮเลียมนั้นจะมีรอยหยักนูนขึ้นมานะผมนะ แล้วก็จะมีรอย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 หยักของมันที่เป็นตัวนี้ แล้วเราก็จะใส่ ต่อจาก กล้ามเนื้อต้นขาสะโพกหลังต่อมาจนถึง กล้ามเนื้อไอ้ไอ้ขาท่อนล่างนะครับผม ก็วาดลงมา เพื่อให้เข้าใจว่าการวาดสะโพกให้ให้มันสวยงามนะครับผมนะฮะ ทีนี้พอเราเห็นรอยหยักตัวนี้เราก็จะรู้แล้วว่า ตั้งแต่ตอนที่เราร่างเป็นรูปห้าเหลี่ยมเนี่ยมันจะรู้แล้วว่ารอยหยักอยู่ตรงนี้แล้วก็ การใส่กางเกงในเนี่ย ก็จะรู้ด้วยว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะใส่กางเกงในให้เขามันก็จะเริ่มก็จะก็จะจับมาตัวนี้ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลบเส้นให้มันบางอ่ะโอเค เพราะว่า มันจะมีรอยเว้าของเส้นนะผมเลยต้องลบนิดนึงนะ แบบนี้ฮะ อ่า นี่ครับ นะแล้วมันจะมีเส้นที่เราล่างไว้เนี่ยครับนะ แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีครับรอยเว้าของเส้น ขึ้นมาครับจากตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นกล้ามเนื้อแบบนี้ตัวนี้มันจะต้องเว้าขึ้นนะครับ เว้าขึ้น เพราะว่าขึ้นพอขึ้นมาถึงช่วงนี้เนี่ย มันจะกลับมาเกาะช่วง ช่วงนี้นะฮะเนี่ย อ่าตอนนี้เรายังไม่ได้วาดไว้ อ่าพูดว่าตรงนี้มันเป็นกระดูกไฮเลียมนะเพราะนั้นเราก็จะเริ่มวาด ลงมานะครับ พอมาถึงช่วงกระดูกไฮเลียมเราก็จะมี รอยเว้าของกระดูกของของของมันนะ นะครับอ่า ทีนี้พอเราเห็นรอยเว้าของมันแล้วก็จะเริ่มเริ่มเป็นรูปร่างนะครับ แล้วก็ต่อลงมา อ่า นี่ครับ วาดลงมานะครับตัวนี้ก็จะเป็น ขา ที่เป็นช่วงต่อกับสะโพกก็เรียกขาท่อนบนนะ อ่าโอเคนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะวาด กางเกงในมาถึงตรงนี้แล้วก็จะมาเกาะกับ ตรงรอยหยักของกระดูกไฮเลียมนะฮะ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวนะช่วงนี้มันจะดูสูงเพราะว่ามันมุมมองของมันนะครับเพราะนั้น เราจะวาดตรงนี้ ลงมานี่ นี่ครับ แบบนี้ แล้วตรงนี้ตรงนี้จะเว้าเหมือนแบบเว้าลงเยอะหน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ ทีนี้ก็เริ่มออกมาเป็นรูปกางเกงในแล้วนะครับผมนะ นี่ครับ อ่าโอเคนะครับผม นะฮะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องสะดือ นะครับกระดูกไฮเลียมมันจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงนี้ นะฮะ เนี่ย เพราะนั้นมันจะอยู่เหนือกับ สะดือจะอยู่เหนือกับกระดูกไฮเลียมนิดนึงเราก็จะใส่ไป นี่ครับ ใส่สะดือไปนะครับผมนะฮะ ถ้าถ้าถ้าเพื่อนๆเน้น ยังมองไม่ออกนะครับเราสามารถใส่เส้นสามมิติได้นะครับผมนะฮะ เส้นสามมิติเส้นสามมิติก็คือ ใส่ให้มันดูมีมิติมากขึ้น ให้มันดู รู้ ว่าเป็นยังไงบ้างนะนี่ครับเส้นสามมิติ นะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะก็จะเริ่มรู้ว่ามันเป็นช่วงตัวคนนะครับผมนะฮะ เสร็จแล้ว เราใส่เส้นสามมิติเพื่อให้มันมองออกได้ง่ายนะครับผมนะฮะ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะ อ่า นี่ครับ โอเคนะฮะ เข้าใจนะ นะครับ อ่า นะครับ เอาละ ทีนี้เพื่อนๆก็น่าจะพอเข้าใจนะครับผมนะ หรือว่าเริ่มมองออกเป็นรูปร่างในครับผมนะ อ่ะทีนี้เรามาดู การใส่เส้นสามมิติในช่วงขาให้ให้เพื่อนๆดู ได้ได้เข้าใจนะครับผมมันก็จะมีเส้นเส้นนี้ อ่าอ่าโอเคนะฮะ โหเสียงรถอย่างดังเลยครับ อ่านี่ครับ ก็จะใส่เส้นสามมิติมา นี่ครับ เพื่อนๆเริ่มพอจะมองออกไหมฮะ พอเราใส่เส้นสามมิติเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วก็จะเริ่มดูให้มันเข้าใจมากขึ้นเนาะ อ่า นี่ฮะ โอเคเนาะพอเข้าใจ นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผม ทีนี้ มาดูเอ่อ อีกมุมมองหนึ่งนะครับผมนะฮะอีกมุมมองหนึ่ง นะฮะ คือขาเขาจะไขว้หรือว่าคล้ายๆเหมือนจะเบียดกันเข้ามามากขึ้นนะครับผมนะฮะ ที่การวาดก็เหมือนเดิมทีนี้เราจะวาดรูปห้าเหลี่ยม นะฮะแบบนี้ นี่ครับวาดรูปห้าเหลี่ยมออกมา แบบนี้ เหมือนเดิมครับ นี่เลยฮะ อ่า พอเราวาดรูปห้าเหลี่ยมได้เสร็จแล้วเนี่ย มันจะเริ่มมองเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมฮะพอเราเริ่มมองเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะนั้น ตามสไตล์ของผมผมจะเริ่มใส่ขา ตัวนี้ นะฮะ นี่ฮะ หรือว่าเราจะวาดสามเหลี่ยมก่อนก็ได้ไม่ผิดนะครับผม ตรงนี้ อ่ะโอเคนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราใส่ไอ้ตัวนี้นิดนึงนะ นี่ครับใส่เส้นตรงนี้นิดนึงอ่ะโอเคนะ หลังจากนั้นโอ้โหเสียงรถดังมากเลยบ้านเรา อ่าเพราะนั้นไอ้ตัวเนื้อที่มันเบียดเข้ามาครับมันจะปิดเส้นของเกงในไว้ทีนี้เราไม่ต้องใส่เส้นโค้งนะครับเราจะใส่เส้นนี้ อ่า เห็นไหม แต่ทีนี้เรามาดูตัวนี้ครับตัวนี้จะมีเส้นเว้านะครับขึ้นมาสักหน่อยหนึ่ง ทีนี้ อย่างที่บอกนะกระดูกไฮเลียมมันจะอยู่ตรงนี้ นะฮะ กระดูกไฮเลียมอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นรอยเว้าของรอยรอยนูนของตรงช่วงสะโพกเนี่ยมันจะอยู่ช่วงนี้ นะฮะ นี่ครับ อ่า เสร็จ เราก็จะวาดต่อจากตรงนี้มานะครับ โอเคนะครับผม ทีนี้เราเห็นรอยรอยหยักรอยเว้าแล้วทีนี้เรารู้ว่า มันเหมือนแบบตรงนี้เราล่างมาเป็นห้าเหลี่ยมเพราะนั้นรอยหยักมันจะประมาณนี้แล้วกางเกงในมันจะมา เกาะช่วงนี้ฮะ นี่ครับ ฮะเพราะนั้นเหมือนที่บอกครับกระดูกไฮเลียมก็จะมาช่วงนี้ เนาะ ไฮเลียม เพราะนั้นสะโพกมานี่ มันจะอยู่ช่วงนี้เพราะนั้นเราวาดลงมา พอมาถึงกระดูกไฮเลียมปุ๊บก็จะมีรอยนูนขึ้น เป็นเส้นโค้งนะ อ่ะ จากนั้นเราก็วาดต่อลงมาตามสายเดิมเลยนะครับ เสียงรถดังมากครับ นี่ครับผม นะฮะการวาดสะโพกนะครับผมนะฮะ มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับผมนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อของเขาที่ออกมานี้ นะครับผมแล้วก็ ที่เนื้อที่มันทับเกงในเนาะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ใช่ อ่าลบเพื่อให้เห็นเส้นชัดขึ้น หลังจากนั้นพอมาถึงมัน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 จะมานี่ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็จะ วาดอ่ากางเกงเกงในที่ เลี้ยวมาเกาะตัวนี้นะครับ อ่าหลุดออกจากเส้นนี้มาที่มันบัง นะครับผมนะฮะ อ่า นี่ครับ นั่นเราวาดเกง ช่วงโค้งลงมาเหมือนเดิมเลย อ้าว นี่ครับ แล้วก็ วาดเกงในมาเกาะช่วงนี้ เส้นมัน นะฮะนี่ครับ อ่า
เดินมาทางไหนพี่บอล กูก็ตื่นก็อัตมา อ๋อไม่ได้ทันแล้วไป แล้วมันเลิก อะไรเนี่ย
อ่าทีนี้หลังจาก เราวาด ลายเส้นตาม นี้เสร็จแล้วนะครับผมนะ ประมาณนี้ เราจะไม่พูดถึงรายละเอียดเรื่องของเอ่อขอบกางเกงในหรืออะไรนะครับผมนะตอนนี้เราพูดถึงเรื่อง การวาดสะโพกนะครับผมนะฮะ อ่าทีนี้ ที่ผมบอกไว้ว่าสะดือนั้นมันจะอยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวนะ นะครับ นี่คือกระดูกไฮเลียมรอยหยักของมันกระดูกไฮเลียมมันจะอยู่ประมาณนี้ อันนี้มันเอียงข้างนิดนึง นะผมเราก็ใส่สะดือไปนะครับ ตัวนี้เราเข้าใจเนาะหรือไม่จะลองใส่เส้นนะไอ้เส้นสามมิติดูก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ เส้นสามมิติ โอเคนะ นะครับ เนี่ย เราใส่เส้นสามมิติเพื่อให้มันดูเข้าใจนะ อ่า ลองลองใส่ดูนะครับ โอเคนะทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราแก้กางเกงในตรงนี้นิดนึงตัวเส้นกางเกงในนี่มันไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ นะ อ่ะ ทีนี้ตรงนี้มันจะมีสามเหลี่ยมนี้มันจะมีเนื้อมันจะมีเนื้อนูนขึ้นมา นั่นเราจะวาดนูนตรงนี้ เสร็จแล้วพอมาถึงตรงช่วงนี้ เราก็จะเลียว เลียวเป็นเส้นกางเกงในนะครับ นี่ครับ อ่าประมาณนี้นี่ครับผมนะฮะ นะครับ ทีนี้ มันก็จะกลายเป็นสะโพกที่สวยงามนะครับผมนะเวลาเราวาด เวลาเราเวลาเราวาดนะครับที่ผมเคยพูดถึงเรื่องกระดูกไฮเลียมให้กับ เพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับผมนะวันนี้ผมก็เลยทำคลิปมาฝึกวาดไปพร้อมกันนะครับผมนะฮะส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดี เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้าเนี่ยอาจจะยังเกี่ยวกับสะโพกนะครับผมนะฮะเกี่ยวกับสะโพกอาจจะเป็นแบบใน ในสะโพกในมุมในแง่มุมต่างๆนะครับผมนะ ในแง่มุมต่างๆว่า อ่ามันมันมัน มันมองแง่มุมแบบนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะฮะ อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสะโพกเหมือนกันนะครับผมว่าพร้อมกับวิธีการวาดแล้วก็มุมมองที่เริ่มเปลี่ยนไปนะครับผมส่วน ในคลิปนี้ก็ ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ